จัดหนักเพราะรักมาก ใหม่ อวดความหวานเวอร์หลัง เต๋อ เนรมิตกลางบ้านเป็นสวนกุหลาบ อลังการเวอร์ ใหม่ดาวิกา เปิดภาพหวานเจี๊ยบปนโรแมนติกหลัง เต๋อฉันทวิชช์ จัดหนักจัดเต็มเนรมิตกลางบ้านเป็นสวนกุหลาบ ฉลองรักเข้าสู่ปีที่เจ็ด เดินทางเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วสำหรับเส้นทางความรักแสนหวานของซุปตาสาว ใหม่ดาวิกาโฮเน่ และ เต๋อฉันทวิชช์ธนเสวี ที่ล่าสุดวานนี้ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางสาวใหม่ก็เพิ่งจะออกมาเปิดโมเมนต์น่ารักแสนเรียบง่ายฉลองวัยครบรอบให้แฟนๆ ได้ชมผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวไปหยกหยกใหม่ดาวิกา ฉลองรักเจ็ดปี เต๋อ บอกหวานปนซึ้งยินดีมากที่คุณเข้ามาในชีวิตคุณคือบ้านของฉัน เอมี่ ปล่อยซีนแซบไฟลุกสามีสุดที่รักเห็นยังต้องร้อง อุ๊ยยังไงแม่ นนกุล ถอดเสื้อโชว์กล้ามท้องแน่น แอป เห็นแล้วปาอีโมจิมองบน และวันนี้เองวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใหม่ดาวิกา ก็ได้ออกมาเปิดความอลังการงานสร้างที่หวานใจทุ่มเททำให้เพื่อฉลองรักสู่ปีที่เจ็ด ซึ่งงานนี้สาวใหม่ก็ได้เปิดภาพหวานปนโมแมนติกภายในบ้านที่ถูกหนุ่มเต๋อเนรมิตเป็นทุ่งดอกกุหลาบสีขาว เต็มห้องโถงของบ้านพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่า Thank you baby เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ที เอ แมน วี ขอบคุณนะคะที่รัก และนอกจากนี้สาวใหม่ก็ยังเปิดมุมสวยที่ เต๋อฉันทวิชช์ ลงทุนทำฉากวันครอบรอบ และตกแต่งลูกโป่งด้วยตัวเองเพื่อทลายปมในใจเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งสาวใหม่ก็ได้เล่าผ่านทางแคปชั่นว่า มีคนเขินทำเองเขินเอง ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถ้าใครได้ติดตามเรื่องราวของเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเต๋อใหม่ จะรู้ว่าปีแรกที่พี่ขอใหม่เป็นแฟนนางเตรียมลูกโป่งมาแต่ทำแตกจนนาง น้ำตาคลอ และวันนี้นางได้ทำลายปมนั้นเรียบร้อยแล้ววันนี้ลูกโป่งไม่แตกแล้วจ้ะพี่เต๋อมีความสุขแล้ว เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ที เอ แมน วี ท่ามกลางเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆ ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักของโมเมนต์วันครบรอบของทั้งคู่กันอย่างคับคั่ง